สวัสดีพวกเวรทุกคนด้วยนะวันนี้ยงขอนำเหนือคู่บอลหน้าดูอย่าง Suwon City กับ Incheon United นะที่แม่งจะนัดหดกันในค่ำคืนนี้ มาที่เจ้าบ้านอย่าง Suwon City กันก่อนเลยนะยงบอกเลยว่าผลงานตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีลงเล่นแต่ละเกมก็ไม่ค่อยจะเข้าตาและก็ยังเกาะกลุ่มกับอันดับบนของตารางไว้อย่างเหนียวแน่นด้วยดูแล้วเกมนี้ไม่น่าจะรอด มาที่ทีมเยือนอย่าง Incheon United กันบ้างนะผลงานที่ผ่านมานี่ก็ไม่ได้ดีไปกว่าเจ้าบ้านเลยหลายนัดและที่ไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ดูรวมๆแล้วนี่แย่กว่าเจ้าบ้านเขาซะด้วยนะน่าเป็นห่วงจริงๆเกมนี่แหละยงว่าสู้วอนช้อนสามแต้ม เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปชิปกันนะครับทุกคนวันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะและผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลยใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทยงจัดให้มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะสนใจนี่ก็แอดมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด เอส เอ นะทุกคนมีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะแอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด